นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะติตังพยามะนาคะ อภินังนาคา สาธุโนภันเต ยะมะยะมะ นะติตังพยามะนาคะอภินัง นาคา สาธุโนภันเต ยะมะยะมะ ขอพญานาคทุกตระกูล ประทานเงินตรา เพชรนิลจินดา ให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิด นะมามีมา มหาลาภา อิติ พุทธัสสะ สุวรรณังวา ราชะตังวา ทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา เอหิอาคัจเฉยยะ อิติมีมานะมามิหัง นะติตังพยามะนาคะอภินังนาคา สาธุโนภันเต ยะมะ ยะมะ นะติตังพยามะนาคะอภินังนาคา สาธุโนภันเต ยะมะ ยะมะ นะติตังพยามะนาคะอภินังนาคา สาธุโนภันเต ยะมะ ยะมะ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ราชะตังวา ทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา เอหิเอหิอาคัจเฉยยะ อิติมีมานะมามิหัง นะมามีมามหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ราชะตังวา ปัตถังวา เอหิเอหิอาคัจเฉยะ อิติมีมานะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ราชะตังวา นะทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิอาคัจเฉยะ อิติ มีมานะมามิหัง นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ราชะตังวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตกังวา เอหิเอหิอาคัจเฉยะ อิติ มีมานะมามิหัง นะติตังพยามะนาคะอภินังนาคา สุวรรณโนภันเต ยะมะ ยะมะ ขอพญานาคทุกๆตระกูลประทานเงินตา เพชรนิลจินดา สิริมงคล ความสำเร็จให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญ ให้พอดีเลยเลขท้ายสองตัว ตัวที่สามไม่โผล่ โผล่แค่สองเลข โผล่สองเลขชัดด้วย โผล่แค่สองเลขชัดแจ๋วด้วย ไม่โผล่เลขที่สาม